สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูไข่อ้อดิบด่างขาวนะคะ มุมเกษตรเพิ่งสั่งมาแล้วก็เมื่อกี้ก็ดึงเขานิดนึงนะคะกะว่าจะเปิดแต่ว่าอยากจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะสำหรับเจ้านี้เนี่ยขอไม่เปิดเผยชื่อเนาะเพราะว่าไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไงนะคะสำหรับเจ้านี้นะคะเขาจะส่งมาแบบนี้นะคะเป็นกระปุกแบบนี้ถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะเมื่อกี้จริงๆเขาล็อกแบบนี้นะแต่ว่ามุมเกษตรดึงเขามานะคะเดี๋ยวแต่ว่ายังไม่ทันได้เปิดเนาะเดี๋ยวมุมเกษตรจะดึงแล้วก็เปิดให้เราดูไปพร้อมๆกันนะคะว่าไข่ของอ้อดิบด่างขาวเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เป็นยังไงแล้วก็เขาสมบูรณ์ไหมนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองเพาะดูแล้วก็ เราจะมาลุ้นดูนะคะว่าเขาจะด่างเหมือนอย่างที่ต้นแม่ของเขาหรือเปล่านะคะ เขาอบมาแบบนี้นะมีขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวก็จะชื้นๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอเอา เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูนะคะว่าข้างใน เป็นยังไงนะคะไข่ฟองนี้ราคาอยู่ที่300กว่านะคะ390รวมส่งนะคะแล้วก็ไข่อ้อดิบช่วงนี้นะคะราคาจะอยู่ที่300กว่าจนถึง500-600นะคะเพื่อนๆก็ต้องดูเลือกดีๆนะคะ อ้อดิบด่างอ้อดิบด่างเนี่ยเท่าที่ดูมานะคะก็หลายๆคนเขาก็บอกว่าเปอร์เซ็นต์การด่างจะเยอะกว่าบอนกระดาษด่างนะคะซึ่งมุมเกษตรเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเขาอบมาแบบนี้นะเขาอบมาแบบนี้นะคะแล้วก็ต้นนี้เนี่ยเขามีหน่อที่กำลังจะงอกอยู่1 2 3นะคะ3หน่อนะคะจริงๆเราอบ ในมะพร้าวในขุยมะพร้าวแบบนี้เลยก็ได้นะคะ เราอบไว้ในนี้เลยก็ได้แล้วพอเขาโตมาเราก็ค่อยเปลี่ยนเราก็ค่อยขยับเขาไปที่อื่นก็ได้นะคะ เราก็อบเขากลับไปแบบนี้เลยก็ได้นะหรือว่าใครที่อยากจะขยับไปในภาชนะที่ใหญ่ขึ้นนะคะอย่างของมุมเกษตรนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนมาในแก้วแบบนี้ก็ได้นะคะตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะถ้าเราไม่เปลี่ยนเราก็อบไว้อย่างนั้นนะคะแต่ถ้าเราเปลี่ยนเนี่ยเราก็เปลี่ยนแบบนี้นะ แล้วก็ ย้ายเขามาไว้ตรงนี้มุมเกษตรจริงๆตั้งใจว่าจะใช้พิษมอสในการอบนะคะแต่ว่าพอดีว่า ดูขุยมะพร้าวนี้แล้วเขาค่อนข้างที่จะ ชื้นแล้วก็คนส่งเขาน่าจะแช่มะพร้าวมาแล้วนะคะเขาเรียกว่าแช่ขุยมะพร้าวมาแล้วเนาะก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรมุมเกษตรก็จะใส่ลงไปด้วยแบบนี้นะคะถ้าเพื่อนๆไม่มีพิษมอสก็ใช้ขุยมะพร้าวแบบนี้ก็ได้นะหรือว่าใครที่จะใช้สเปกน้ำมอสในการ อบเขาก็ได้นะคะ มุมเกษตรจะรดน้ำให้เขาชื้นๆนิดหนึ่งนะคะแบบนี้นะ แล้วก็ปิดฝาเขาไว้ อบข้างในแบบนี้ก็ได้นะคะ เขาจะได้แบบ มีพื้นที่ที่กว้างนิดนึงนะคะ จริงๆถ้าเราอบในแก้วเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะคะ จะได้ไม่เปลืองพื้นที่ในการวางนะคะ แล้วก็อบเขาไว้แบบนี้ แล้วก็พอเขางอกเขามีรากแล้วเราค่อยย้ายเขาก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่อยากจะอบเหมือนมุมเกษตรก็ได้นะคะ อบไว้ในแก้วนี้ก็ได้นะคะ ในแก้วนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ แล้วก็ใสกว่าเนาะ เวลาที่เราสังเกตก็จะง่ายกว่านะ เพราะฉะนั้นมุมเกษตรจะอบไว้ในนี้ก่อนนะคะ วันนี้วันที่ 26 นะ เดี๋ยวเขียนวันที่ให้เขานิดนึงนะคะ มุมเกษตรจะเขียนเขาแบบนี้นะคะ อ้อดิบด่างอบวันที่ 26 เดือน 12 ปี 64 นะคะ เป็นอ้อดิบด่างขาวนะคะ หรือว่าหลายๆคนเขาก็เรียกว่าอ้อดิบสามสีนะคะ เพราะว่ามีสีขาวแล้วก็เป็นสีเขียวแบบลายๆนะคะ แล้วก็ออกเป็นสีเขียวเข้มนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาอัปเดตกันนะคะ อีก 5 วัน 10 วันนะคะ หรือว่าอีกเดือนหนึ่งนะคะ รอเขางอกเขาโผล่ก่อน แล้วมุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอ้อดิบด่างนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปในเพจอ้อดิบ หรือว่าในเพจอะโลคาเซียโคโลคาเซียนะคะ มีอยู่แล้วก็ไปพิจารณาดูดีๆนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะสั่งเนี่ยให้เราเข้าไปส่อง เฟซส่วนตัวของคนนั้นนะคะ ว่าเขามีไม้พวกนี้อยู่ไหมนะคะ เพราะว่ามิจฉาชีพเขาเยอะนะคะ บางคนก็ก๊อปรูปไปแล้วก็ไปแอบอ้างนะคะ ไปขายพอเราโอนเงินเนี่ยเขาไม่ส่งอะไรเงี้ย ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวยังไงมุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ